ไม่มีใครพูดม.6 ครั้งสุดท้าย สวัสดีค่ะ ฮะ รองเท้ากู อันนี้เป็นครั้งแรกที่ห้องเราไปครบทุกคน เย้
เอาไปลงด้วยนะ ถ้าไม่ลงไม่มีหน้ากูเต็มๆนะ กูโกรธ
มันก็เหมือนตุ๊กตานะ
เอี้ยตุ๊กตาอะไร
ตุ๊กตาแอนนาเบล
อ่ะ นี่เลข5นะ
ครับ
เดี๋ยวพอกูดีดปุ๊บ มันจะเปลี่ยนเลข ปิดก่อน นี่เลข5นะ ดูดีๆนะ เลข5นะ
เฮ้ย มีแปดแถมด้วย
เอาไปรอบเดียวเอา5กลับมา
เอาละห้ากลับมานะ
แล้วที่ของตัดต่อ
เฮ้ย
ให้เวลาที่ของตัด
ใครเห็นก็ว่าตัดต่อนะอย่างเงี้ย
งงอย่างเงี้ย
ถึงที่หมายแล้ว
ก็มันถ่ายมาตั้งแต่ เออ มันถ่ายมาตั้งแต่อยู่โรงเรียน น่าทำได้ดี
มันโดดลงมาหากู
หล่อมาก พระเอก MV
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หล่อหล่อ
บาทอะ
ฮะ
วันนี้เรามาดูขุมรูขุมขนของคน
โ
ศึกษา
ใช่ว่ารูขุมขนหวานเนียนแค่ไหน ค่อนข้างเนียนนะครับนี่คือไม่เห็นแบบว่า
อีสานเราวิจัยปะ
ไม่เห็นรอยดำรอยแดงอะไรทั้งนั้น
โอ้ยมิวเห็นยันซอกเลยว่ะ
ก็ได้ปกติอย่างเพี้ยนเลยกูอะ
รักเธอตัวอ้ำ รักกันจอมพลัง มึงแพ้แล้วเนี่ยไอ้เพี้ยน รักนะ
แม่ บอกกูรับเชื้อเยอะ
ดวงใจเป็นเดือดเป็นร้อนจึงทรมาน ราวกับโดนมนต์แม่มดสะกดพลัง
นี่คือมึง
นาที
ถ่าย
ต่อไปเหรอ คือเต้นท่าเดียวกันหมดเลยเหรอ
ไกลไปหน่อย
นี่จริงหรือ รักแรกพบเพียงส บตาแค่หนึ่งครั้ง แค่แรกเห็นเดินผ่านมาไม่พูดจา ไม่ทักไม่ทาย ไม่รู้ว่าใคร เหตุใดจึงรักกัน เรื่องเพราะฝันความผูกพัน ยังง่ายได้ รักแรกพบมีอยู่จริงในนิยายหนังสือ นิทานเพลงรักแสนหวาน กับความฝัน แต่วันหนึ่งฉันผ่านมาพบเธอตรงนั้น ดวงใจเป็นเดือดเป็นร้อนจึงทรมาน
เดี๋ยวให้ชีวิตลำบาก เป็น ถามซ้ำสั่งนี่แม่งลำบากชิบหาย ดูแลดูแล
ต้องดูแลเว้ยปฏิบัติกูเป็นพระครับ
ไปเว้ย มุ่งหน้าสู่ ชมพูทวีป
เอาละวันนี้
โคตรเหมือนพระอะ
และคุณมาในคอนเซ็ปต์อะไรคะ
คอนเซ็ปต์อะไรครับผม
อ๋อ ซึมลงไปถึงไหนแล้วคะ
ซึมไหม
พูดหน่อยสนามบาสสั่นสะเทือนเพราะพี่เจมาแล้ว อีนี่ขี่กระบะชน ไปค่ะเชิญครับ
เออ เอาว่ะ
เรื่องอะไรอ่ะมาจากเรื่องอะไรกัน
โอ้ย แก๊ง power puff แม่งบังโว้ย แม่งบังโว้ย
แพ้ใช่ไหม
โอเค เดี๋ยวเรา เรียนให้น้องคนละหนึ่งเล่มนะครับผมให้เราส่งต่อ น้องๆถือเทียนเป็นแนวตั้งนะครับผมระวังความปลอดภัยตัวเองด้วยนะคะต่อกันไปเรื่อยๆนะครับผมจนถึงคนสุดท้ายนะครับ อย่าให้เทียนดับนะครับ
ฮ่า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 
ต่อไปเลยนะครับ
สมมติทำไมอ่ะ ไม่
ไปหาชื่อกันดีกว่า ไปหาเราซื้อ
คืออะไร
กูบอกน้ำตาตื้นอ่ะ
เดี๋ยวมาหาเตยนะ อะไร
เหมือนกูไม่ได้มองกล้องอ่ะ เหมือนกูกลัวตกอ่ะ
มึงจะลงปะเนี่ย ดู
ลงไหมอ่ะลงดิ อันนี้ของไปก่อนไปถึง
มองนี่ยังไม่ได้พูดเลย
วันนี้นะคะก็มาตอนนี้นะคะเราก็คือเป็นขากลับที่นี้ขากลับแล้วจะไปไหนกันก็ไม่รู้ตอนนี้ แต่ว่าแพรวาบอกว่าให้เราไปเช่าชุดไทย
จริงไหมเนี่ย
ทุกคนไปเช่าชุดไทยกันนะคะ คือมันตกชุดละ1 ถึง 2 2 ถึง 300นะคะทุกคน
ไม่มีตังค่ะ
โอ้ย ถูกนานๆทีเราจะได้ย้อนยุคไปรัชกาลที่5นะ
ไม่ไปวัดอรุณ
พูดเหมือนได้ไปง่ายมากเลย มึงเอารูปลงดิ
ทำไมหน้ากูเป็นอย่างเงี้ย
ไหนที่พอพอกูมึงเอาลงดิ
โอ๊ยโอ๊ยโอ้โอ้โอ้
ครับเราจะมาถ่าย MV กันนะครับฟู่ อ๋อแม่งมืดไอ้เหี้ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ เมืองบริกา ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นอาหารของคนสมัยก่อน สมัยนี้ก็ยังมี ข้างหน้านี้เรากำลังจะเข้าเมืองกันแล้ว
ยามนภามืดฟ้า ดารา
ลงสีห้า
จะมืดมน
ไปทำเป็น test test MV
ถ่ายให้บ้างมาไม่มีรูปเลยเนี่ย
รู้มีเธอชิดใกล้
ตอนนี้เราก็เข้ามาในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรโซนขายของ ขวามือนี่ก็จะเป็นทางด้านของร้านยายพับ ร้านต่อมาก็จะเป็นแม่ฉิม
โอ้ย
ขวาเอามือขวามาตบของเพื่อน
เป็นงานกลุ่มไป
ต่อไป
ทำงานกลุ่ม
ต่อมาตบพร้อม
ทำไมมึงมี enjoy อย่าง
พร้อมกับเพื่อน เราตบมือดังๆให้ตบมือตัวเอง นะครับ
ใครถามวะ
สถานีรถจิ๊ก
อ้าวกูไม่เห็น
เจ๊กไหน
แล้วกูเพิ่งข้ามอ่ะ
เจ๊กนอซา
ห้ามเดินลัดสนาม
เจ้าค่ะ
เกินไปอด
เรียบร้อยเลย
เหี้ยแล้ว อันนี้เดี๋ยว
กินตัวเต็มกินตัวเต็มแป๊บนึง
ไม่มึงอยู่ในยุคนี้นะ โดนนะ
กูโดนแล้วกูโดนเคียนแล้ว
ฉิง ลู่เฉา
อ่านได้
เออกูอ่านได้
เออ
กระจอก
อุ้ย
ทำไง
มึงเก็บตามพื้นดิเต็มเลยครับ
ทำไมมันดอกใหญ่จังอะ เอ้ยติดไม่ได้อะ
น้องมึงใจเย็น
เป็นกิมมิค
คือถ้าเราใจเย็นแล้วเขาจะออกมาใช่ไหม
ใจเย็นก่อน ไกลแล้ว ใกล้ได้ขึ้นรถแล้ว
นี่คือรสชาติแห่งการรอคอยเว้ย
ใจเย็น
รออย่างใจเย็น
โอ้ ยังไม่ได้ฉี่ได้ซื้ออะไรเลย
อยู่น้ำอ่ะ
เออ มีน้ำเนี่ย
ไม่น้ำขอมีน้ำมันอ่ะ เขาห้ามแยก
งั้นเดี๋ยวกูวิ่งไปแค่นั้น
ไม่ได้
เดี๋ยวกูวิ่งไปก่อน
ถ้ามึงวิ่งไปแล้วคนอื่นเขาเดินไปเป็นระเบียบมัน
เนี่ยเดี๋ยวกูวิ่งปุ๊บห้องน้ำกูปุ๊บแล้วลงมา pordee
ไม่ทันคุณ
ก็อาจจะจริง
ไม่ทัน
อาจจะฉี่นานนิดนึง
เออมึงก็ลาดในห้องนั้นแหละ
ไม่
ไม่เป็นไร
ก็ลาดที่พื้นไปเลย
ทุกวันเลยวันยันวันประชีพเลยไว้อุ้ยร้านค้าเต็มเลย
คุณทนคุณจะฉี่ลาดเหรอครับ เอา
อ้าว
งั้นก็ต้องทนแหละ ไปฉี่ก่อนไปวิ่งไป
ไม่ทัน
ไอ้คนเขากรีดกรีดให้มึงเนี่ย เขากรีดกรารให้มึงใหญ่เลย
ใช่เหรอ
เออ ดูดิ
ที่กรีดเพราะอะไรรู้ว่ากูลืมรู้สึก อ้นอ่ะ
หลังมึงอ่ะ อันนี้มึงแกล้งโง่หรือมึงโง่จริง
แจ้งมุก
อ๋อจะมึงกูใช่ไหม
ไม่ก็เป็นมุกนะเพื่อน
ว่ามันชัวปี้นี่มันชัวเย่
เอา
ไม่
พวกเรา CP ม.5 ขอส่งรุ่นพี่ CP ม.6 ด้วยบทเพลงต่อไปนี้
เฮ้ย
โอ้ยเธอจะเหงื่อแตก ออกมาเป็นบทเพลงเลยว่ะ เห็นแล้วอยากวิ่งไงปีที่แล้วเราเพิ่งวิ่งไป
มึงวิ่งทำไม
ทำดีนะ
ขอโทษ
มือน้องสวยจัง
ขอโทษ
ไอ้กูร้องไห้ทำไม
ไม่ใช่กู
เอา
ยัง
ไม่หรอกครับ
สนุก
ลงครับ
เอาน้องๆตั้งใจเรียนนะ
อันนี้บอกตัวเองหรือบอกน้อง ฮะ
น้องเขาตั้งใจเรียน
เขาตั้งใจเรียน
แล้วอะ
กูตั้งใจ
ใจฉันไว้เมื่อไรที่เธอต้องการดูแลเธอในคืนที่แสนยาวนานจากนี้ไม่ต้องคิดว่ามีไม่เห็นใครคนไหน ยังมีฉันทั้งคนจะเป็นเพื่อน
这是谁呀？
ให้เธอนั้นได้นอน
那短头发的男生呢？
แต่ฉันก็ไม่
เขียนโจ
ในคืนที่
โจ เขียนแซง โจอ่ะ
เธอยัง
ยิ้มไหม สายผอมไม่มีปากได้ปะ
สิ่งที่ดีจะเพิ่มมาเธอได้เล่ามันมา สิ่งที่ร้ายจะเบาเมื่อเราได้แชร์น้ำตา
เทเลโฟนอะ
จุดหมายของหัวใจมันแค่อาจต้องใช้เวลา เจอกับวันที่ดี
ไม่ใช่
ถ้าเธอคิดว่าโลกนี้มันไม่ได้อบอุ่นและแสนว่างเปล่า ให้ฉันได้กอดเธอในวันที่แพ้วันที่เธอนั้นต้องมีแต่น้ำตา ให้ฉันได้ร้องไห้ไปกับเธอ เก็บใจฉันเอาไว้ เมื่อไรที่เธอต้องการให้ดูแลเธอ ในคืนที่แสนยาวนานจากนี้ไม่ต้องคิดว่าไม่มีไม่เห็นใครคนไหน ยังมีฉันทั้งคนจะเป็นเพื่อนเธอให้เธอได้นอนหลับถ้าเธอกังวลตัวฉันก็ไม่ต่างในคืนที่ดวงจันทร์ยัง
เดี๋ยวมึงล็อกเอาเมื่อไหร่
ด้วยมวลหมู่ดาว
กูไม่มีทางแล้วไม่มี
มีฉันคนเดิมยืนอยู่ตรงนี้